ส่วนในตอน part นี้ผมจะมาทำ puzzle อย่างเดียวเลยนะ ซึ่งมันยากมาก ผมทำตั้งนาน ก่อนที่จะรู้ว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่หลอกทั้งหมด อ่า ก็ยังทำไม่เสร็จแหละ แต่ผมว่ามันมีสิ่งที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งอะ ว่าผม ผมโง่เองนั่นแหละ โอเค J มันยากพอตัวเลย G I A S F E L F อ่ะ แล้วตรงนี้จะไปยังไงต่องั้นเหรอ คำถามง่ายๆ ไม่ต้องตอบ ก็อยู่เฉยๆนั่นแหละ อ่าผมล้อเล่นผมล้อเล่น มามามาไม่กลัวละ G I A ไม่ได้ ผมโกงไม่ได้ <laughs> มันน่าจะมีทางตรงให้ไปด้วยนะนั่นนะผมว่า ด้านนี้ถูกแล้วนะ G I A S ตืดตืดตืด โอ้ เฮ้ย น่าจะทางนั่นแหละ เพราะว่าตรงนี้มันมีทางอื่นอยู่ ไม่ได้ให้มันเล่นแบบนี้หรอก แล้วแต่ว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นไง G I A เอ อ๋อผิดตั้งแต่ตรงนี้ละ แอะ ผมเกือบลืมไปเลย มันมีทางอื่นให้ไปอยู่ ผมก็งงอยู่ สงสัยว่าน่าจะมี puzzle ให้ไปทางอื่นดูอยู่นะ ผมว่า ฉะนั้นผมจะลองไปของไอ้นี่มั่งเลย โอเค ขอดูหน่อย อ่ะ ฮะ ไม่ครบเหรอ ไม่ครบก็ไปไม่ได้สินะ จัดไป ไม่ยากใช่ไหม โอเค ไอ้สัส โอเค ทางนี้ไง นี่แหละทางที่พวกเราน่าจะไปได้อยู่ เออ what เพลงเพราะเฉยเลย โอ้ย เอะ เออ ไปได้แล้วใช่ไหม ขอบคุณครับ บอสจะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ่อ what the บอสกาว แดน X เดี๋ยวท่าพวกนี้มัน <laughs> เราเซ่ก็เต้นท่านั้นเหรอเนี่ย นั่นมันท่ามีมดังเมื่อสมัยก่อนเลยนั่นน่ะนะ ใจเย็นสิ Dancing Dance X บอสกาตัวนี้สงสัยผมต้องสกิปแล้วล่ะ เฮ้ยก่อนจะเจอสู้ตั้งนาน แต่สักตัวเลย ไม่จิกป่ะ อ่า action ตัวนี้ไปเลย yeah yeah ดันใส่หน้าพวกมัน อืม สแปรไปได้แล้วมั้ง แต่ ผมบอสตัวนี้กล่าวมาก เดี๋ยว เอ่อผมจะแอคยังไงทีเดียวอ่ะ นึกออกละ ผมต้องโจมตีจริงๆเหรอ เอ๊หรือว่าของที่ผมเอาไว้ใช้โกชาร์จแบบนี้ ยาก ยาก เมจิกมาเลย แคปเอ็นอะ เพราะว่าพวกผมก็ยังไม่ได้ เริ่มหัวร้อนละ ทำไมยังไม่สามารถโจมตีมันน้อย อ่าปิดคลิป ว่าตัวนี้ว่าจะต้อง มาไล่ที่ เอ่อมันอาจจะหาจะเช็ดยากเลยฉะนั้น ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละ มั้งนะ ผมเพิ่งมานึกออกตอนนี้ว่า ความเป็นจริง <laughs> มันไอ้นี่กันทุกคนเลยก็ได้นี่ด่ะอาจจะได้ผลนะวิธีนี้ จริงด้วย is dancing ไปไปยาวไปยาวไป yeah <laughs> สุกาเบรีย เอ๊ะ yeah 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 นะได้ละชนะสักที